สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโปรเจกต์ระบบนับคนเข้าตึกและการเปิดไฟอัตโนมัติค่ะ สมาชิกของเรานะคะมีทั้งหมด 5 คนค่ะ คนแรกนางสาวกฤษณาเล้าวัฒนพงศ์ค่ะ รหัสนักศึกษา 640910622 ค่ะ คนที่ 2 นางสาวธิดาวันคำหวัด รหัสนักศึกษา 650910766 ค่ะ คนที่ 3 นางสาว Suphanida Sudatip ค่ะ รหัสนักศึกษา 650910768 ค่ะ คนที่ 4 นางสาวณัฐินีหลาแก้ว รหัสนักศึกษา 650911003 ค่ะ และดิฉัน นางสาวปวริศาจิตมิตร รหัสนักศึกษา 650911014 ค่ะ บทนำ ในปัจจุบัน อาคารและสิ่งปลูกสร้างมีการใช้พลังงานสูง โดยเฉพาะระบบไฟส่องสว่างที่มักเปิดทิ้งไว้ แม้ไม่มีผู้ใช้งาน ซึ่งส่งผลให้เกิดการใช้พลังงานโดยไม่จำเป็น และเพิ่มค่าใช้จ่ายในด้านพลังงานอย่างมหาศาล แม้ว่าจะมีการพัฒนาเทคโนโลยีอาคารอัจฉริยะมาใช้ในบางแห่งแล้ว แต่ระบบควบคุมไฟฟ้าส่วนใหญ่ยังคงใช้วิธีเปิดปิดด้วยมือ หรือเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวที่อาจไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอ มินิโปรเจกต์นี้จึงถูกสร้างขึ้นเพื่อสร้างระบบควบคุมไฟอัตโนมัติภายในอาคาร ที่ทำงานร่วมกับประตูของแต่ละชั้น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการพลังงาน โดยระบบจะทำการนับจำนวนคนที่เข้าอาคาร และเปิดไฟในชั้นที่มีการเปิดประตู เมื่อปิดประตู ไฟในชั้นนั้นจะดับลงทันที ระบบนี้ช่วยลดการใช้ไฟฟ้าที่ไม่จำเป็น และเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งาน ด้วยการควบคุมการเปิดปิดไฟในแต่ละชั้นโดยอัตโนมัติ ส่งผลให้การใช้งานภายในอาคารมีประสิทธิภาพและประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้นค่ะ
ปัญหาและเป็นมาของปัญหา ปัญหาคือ อาคารสำนักงานตึกต่างๆ มักมีผู้เข้าออกตลอดเวลา ทำให้ยากต่อการติดตามจำนวนผู้ที่อยู่ภายในพื้นที่ ซึ่งอาจส่งผลต่อความปลอดภัยในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉิน อีกทั้งระบบควบคุมไฟยังพึ่งพาการเปิดปิดด้วยมือ อาจเกิดความผิดพลาดทำให้เกิดการใช้พลังงานโดยไม่จำเป็น ความเป็นมาคือมินิโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นจากการสังเกตปัญหาที่เกิดขึ้นในอาคารหลายแห่ง ซึ่งบางครั้งการเข้าออกของผู้คนไม่ได้มีการควบคุมที่ชัดเจน และไฟในอาคารจะถูกเปิดทิ้งไว้แม้จะไม่มีคนอยู่ในชั้นนั้น ทำให้เกิดการสูญเสียพลังงานอย่างไม่จำเป็น ด้วยเหตุนี้จึงมีแนวคิดในการพัฒนาระบบที่สามารถตรวจจับการเข้าออกของคน และควบคุมการเปิดปิดไฟอัตโนมัติด้วยการใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์ PIC16F877A เป็นส่วนกลางในการควบคุมการทำงานทั้งหมดของอุปกรณ์ต่างๆ ค่ะ หน้านี้แสดงถึง flowchart การทำงานหลังจากที่เราเริ่มเปิดการทำงาน เมื่อมีคนเดินเข้ามาในอาคาร จะรับค่าเปิดปิด LED และเปิดปิดประตู จะมีตัวเลขการนับจำนวนคนจะแสดงบน 7 Segment มี 2 คำสั่งที่ทำงานพร้อมกัน คำสั่งเปิดปิดประตูพร้อมจำนวนตัวเลขคนที่เข้ามา เมื่อกดปุ่มประตูจะเปิดพร้อมแสดงตัวเลขบน 7 Segment ถ้าไม่กดปุ่มประตูจะปิดไม่ทำงาน คำสั่งเปิดปิด LED เมื่อมีคนเข้ามา LED จะติด ไม่มีคนเข้ามา LED จะดับ อุปกรณ์ อุปกรณ์มี PIC 16F877A 1 ตัว คาปาซิเตอร์ 22PF 2 ตัว คริสตัล 1 ตัว รีซิสเตอร์ 10K 6 ตัว รีซิสเตอร์ 1K 1 ตัว รีซิสเตอร์ 330 3 ตัว สวิตช์ SPST 4 ตัว รีซิสเตอร์ 16DI PIS 1 ตัว 7 Segment 1 ตัว button 1 ตัว ทรานซิสเตอร์ 2N2222 1 ตัว รีเลย์ 1 ตัว LED Green 1 ตัว LED Yellow 1 ตัว Power 6 ตัว กาว 9 ตัว
ภาพรวมของวงจรและการทำงานของไมโครคอนโทรลเลอร์ ในระบบนี้เลือกใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์ PIC16F877A ซึ่งเป็นไมโครคอนโทรลเลอร์ขนาด 8 บิต มีพอร์ตทั้งหมด 5 พอร์ต สำหรับการรับอินพุตและส่งเอาต์พุตเพื่อควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ ภายในระบบ วงจรถูกออกแบบให้สามารถตรวจนับจำนวนบุคคลที่เข้าไปในอาคารผ่านระบบเซ็นเซอร์ที่จำลองด้วยสวิตช์ และมีการแสดงบน 7 Segment และการควบคุมการเปิดปิดไฟโดยอัตโนมัติ ซึ่งช่วยให้การจัดการพลังงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนของการกำเนิดสัญญาณนาฬิกาและการใช้งานระบบ ทางฝั่งซ้ายของวงจรจะเห็นว่ามีการใช้คริสตัลออสซิลเลเตอร์ต่อเข้ากับขา OSC1 OSC2 ของ PIC16F877A ซึ่งทำหน้าที่สร้างสัญญาณนาฬิกาให้กับไมโครคอนโทรลเลอร์ โดยค่าคริสตัลที่ใช้งานคือ 4 เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งต้องใช้ตัวเก็บประจุขนาด 22 พิโกฟารัดต่อเข้ากับขาทั้งสองของคริสตัล เพื่อช่วยให้สัญญาณมีความเสถียร และยังมีการต่อสวิตช์รีเซ็ตที่ขา MCLR ผ่านตัวต้านทาน 10K โอห์ม ไปยังแหล่งจ่ายไฟ 5 โวลต์ ซึ่งทำหน้าที่เป็นสวิตช์สำหรับรีเซ็ตระบบ ระบบการนับจำนวนคนที่เข้าอาคาร ในการจำลองตรวจจับบุคคลที่เดินผ่านประตู วงจรใช้ Push Button เป็นตัวแทนของการเคลื่อนที่ผ่านเซ็นเซอร์ โดยต่อเข้ากับพอร์ต C RC4 ของไมโครคอนโทรลเลอร์ เมื่อกดปุ่มระบบจะรับค่า Input ที่ RC4 และสั่งให้รีเลย์ทำงาน ซึ่งรีเลย์ตัวนี้จะเชื่อมต่อกับทรานซิสเตอร์ 2N2222 ที่ทำหน้าที่เป็นตัวขยายสัญญาณเพื่อควบคุม LED LED จะติดขึ้นเพื่อแสดงสถานะว่ามีบุคคลผ่านเข้ามาในอาคาร จากนั้นไมโครคอนโทรลเลอร์จะทำการเพิ่มค่าจำนวนคน และส่งค่าไปยังพอร์ต B เพื่อแสดงผลที่ 7 Segment 7 Segment ต่อผ่านตัวต้านทานขนาด 100 โอห์ม เพื่อป้องกันกระแสไฟเกิน และช่วยให้แสดงผลตัวเลขได้อย่างถูกต้อง ระบบควบคุมการเปิดปิดไฟในอาคาร วงจรนี้ใช้พอร์ต D RD4 ถึง RD6 เป็นพอร์ตควบคุมสำหรับระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัติ มีการใช้สวิตช์เป็นตัวควบคุมการทำงานของระบบ ซึ่งเมื่อกดสวิตช์ไมโครคอนโทรลเลอร์จะรับ Input และสั่งให้ไฟเปิดหรือปิดโดยอัตโนมัติ ไฟที่ใช้ในระบบจะถูกจำลองโดย LED ซึ่งจะแสดงสถานะของไฟในอาคาร เช่น ถ้ามีบุคคลอยู่ในอาคารและเปิดประตูของชั้นนั้นๆไว้ ไฟจะเปิดโดยอัตโนมัติ และถ้าปิดประตูของชั้นนั้นๆ ไฟจะปิดเองโดยอัตโนมัติ เพื่อลดการใช้พลังงาน
ผลการทำงานของโปรแกรม เมื่อกด button ซึ่งจำลองเป็นการสแกนบัตรผ่าน ไฟ LED จะติดขึ้น เพื่อยืนยันว่าผ่านการตรวจสอบ จากนั้นรีเลย์ที่จำลองเป็นประตูทางเข้าตึกจะเปิด และการกดสวิตช์หนึ่งครั้ง จะทำให้ระบบนับจำนวนคนที่เข้ามาเพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง โดยแสดงผลการนับที่ 7 Segment Display ผลการทำงานของโปรแกรมในส่วนนี้คือ เมื่อกดสวิตช์ที่จำลองเป็นการเปิดประตูในชั้นนั้นๆ ไฟ LED จะติดขึ้นเพื่อแสดงว่าไฟในชั้นนั้นได้รับการเปิด และไฟในชั้นจะดับก็ต่อเมื่อเราปิดประตูหรือกดปิดสวิตช์
อธิบายในส่วนของโค้ด 1. การกำหนดค่าเริ่มต้น เริ่มต้นด้วยการกำหนดค่าพื้นฐานสำหรับการทำงานของไมโครคอนโทรลเลอร์ disp เท่ากับ 16F877A ระบุว่าใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์ PIC 16F877A #include p16f877A.inc คือเรียกใช้ไฟล์ไลบรารีที่มีคำสั่งของ PIC 16F877A config คือกำหนดค่า config ของ PIC CP off คือปิดการป้องกันโค้ด WDT off คือปิด Watchdog Timer PWRTE on คือเปิด Power Up Timer XTOSC คือใช้ Crystal Oscillator ORG 0x00 คือให้โปรแกรมเริ่มทำงานที่ตำแหน่งหน่วยความจำ 0x00 Go to init คือไปเริ่มทำงานที่ init 2. การกำหนดตัวแปร ใช้ cblock กำหนดตัวแปรที่ใช้ในโปรแกรม Counter คือใช้เก็บค่าตัวเลขที่แสดงบน 7 segment Temp คือใช้เป็นตัวแปรสำหรับหน่วงเวลา 3. ตารางค่าของ 7 segment ตารางนี้ใช้สำหรับแปลงค่าตัวเลข 0 ถึง 9 ให้เป็นรหัส BCD สำหรับ 7 segment @WFPCL, F คือทำให้สามารถเข้าถึงค่าที่ต้องการตามตัวเลขที่อยู่ใน WREG 4. ฟังก์ชันเริ่มต้น หรือฟังก์ชัน init CLR F counter คือกำหนดให้ค่าเริ่มต้นของ counter เป็น 0 CLRF port B คือล้างค่าที่อยู่ในพอร์ต B BSF status, PR0 คือเปลี่ยนไปยังแบงค์ 1 CLRF tris B คือตั้งพอร์ต B เป็น output สำหรับ 7 segment BSF tris C, 4 คือตั้งพอร์ต C4 เป็น input สำหรับปุ่มกด CLRF tris D คือตั้งพอร์ต D เป็น output Move LW 0x1F และ Move WF tris A คือตั้งค่าพอร์ต A บางบิตเป็น input BCF status, RP0 คือกลับไปแบงค์ 0 Move LW 0x70 และ Move WF port D คือกำหนดค่าเริ่มต้นให้พอร์ต D 5. ฟังก์ชันหลัก หรือฟังก์ชัน main BTFF SS port C, 4 ตรวจสอบว่าปุ่มกดที่พอร์ต C4 ถูกกดหรือไม่ ถ้าไม่ถูกกดจะรอวนซ้ำให้ถูกกด Call increment คือเรียกฟังก์ชันเพิ่มค่า counter Call display คือแสดงผล counter บน 7 segment 6. ฟังก์ชัน wait release คือรอให้ปล่อยปุ่มกด ตรวจสอบค่าของพอร์ต A ถ้าพอร์ต A, 0 เป็น 1 จะ XOR ค่าที่พอร์ต D กับ 0x10 ทำแบบเดียวกันพอร์ต A1 และพอร์ต A2 Go to loop กลับมาวนลูปหลัก 7. ฟังก์ชันเพิ่มค่า increment Int fsz counter, f คือเพิ่มค่าของ counter ถ้าถึงค่าสูงสุดคือ 9 จะรีเซ็ตกลับที่ 0 8 ฟังก์ชันหน่วงเวลา debounce ใช้หน่วงเวลาหลังจากปล่อยปุ่มกด เพื่อป้องกันการกดซ้ำโดยไม่ตั้งใจ 9 ฟังก์ชันแสดงผล display นำค่าจาก counter ไปแปลงเป็นรหัส 7 segment แล้วแสดงที่พอร์ต B End คือจบโปรแกรม
สรุปนะคะ การจัดการพลังงานไฟฟ้า และความปลอดภัยภายในอาคาร เป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยลดต้นทุนด้านพลังงาน และเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งาน ระบบที่พัฒนาขึ้นนี้ใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์ PIC 16F877A ในการควบคุมระบบ และใช้การ compile บนโปรแกรม MPLAB หลักการทำงานของระบบนี้คือการนับจำนวนคนที่เข้าอาคารโดยอัตโนมัติ โดยอาศัยการจำลองสวิตช์เป็นการสแกนบัตรผ่านเข้าอาคาร และใช้ Seven Segment Display ในการแสดงผลจำนวนคนที่อยู่ภายในอาคาร ณ ขณะนั้น ระบบควบคุมนี้ส่งเสริมความปลอดภัยของบุคลากรภายใน เช่น การเกิดเหตุฉุกเฉิน หรือการอพยพ ทำให้สามารถระบุจำนวนบุคคลได้ และระบบนี้มีระบบควบคุมการเปิดและปิดไฟอัตโนมัติ โดยใช้การเปิดและปิดของประตูของแต่ละชั้น เช่น เมื่อเปิดประตูของชั้นที่ 1 ไฟจะติด และเมื่อปิดประตูจะทำให้ไฟดับ เพื่อให้เกิดการใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพ และเพิ่มความสะดวกสบาย อย่างเช่น การเปิดไฟทั้งชั้น ต้องเดินไปเปิดสวิตช์หลายจุด แต่หากมีระบบควบคุมการเปิดปิดไฟอัตโนมัติ ก็จะสามารถเปิดไฟทั้งชั้นได้โดยการเปิดประตูของชั้นนั้นๆ และในส่วนของวิจารณ์นะคะ แม้โปรเจกต์นี้จะมีแนวคิดดีในการใช้เทคโนโลยีเพื่อจัดการพลังงานและความปลอดภัยในอาคาร แต่ยังมีข้อจำกัดที่ต้องพัฒนาเพิ่มเติม เช่น ปัญหาการนับคนซ้ำ เนื่องจากระบบไม่สามารถแยกแยะคนที่ออกจากอาคารแล้วกลับเข้ามาใหม่ ทำให้ไม่สามารถติดตามจำนวนคนเข้าและออกได้อย่างถูกต้อง และระบบยังจำกัดที่การนับคนสูงสุดเพียงแค่ 9 คน ซึ่งไม่สามารถรองรับจำนวนคนที่มากขึ้นได้ในอาคารที่มีผู้ใช้จำนวนมาก นอกจากนี้ระบบการเปิดและปิดไฟอัตโนมัติที่ใช้การเปิดและปิดประตูเป็นตัวควบคุม อาจไม่เหมาะสมเสมอไป เนื่องจากการเปิดประตูจะทำให้ไฟในชั้นนั้นๆติด และจะดับก็ต่อเมื่อปิดประตู ซึ่งอาจทำให้ไฟเปิดหรือปิดไม่ตรงตามความต้องการจริงๆ เช่น หากผู้ใช้เปิดประตูแล้วเข้าไปในพื้นที่ที่ไม่มีคนใช้งาน หรือไม่ได้ใช้ไฟในจุดนั้นๆ ไฟจะยังคงเปิดอยู่ ซึ่งจะส่งผลต่อการใช้พลังงานที่ไม่คุ้มค่า และไม่เหมาะสมกับการใช้งานจริง
พวกเราขอจบการนำเสนอเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ